สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของน้อง Benz sawitree chanel นะคะ วันนี้เบนก็จะพาทุกท่านนะคะ มาดูวิธีการแกะล้อนะคะ อันนี้จะเป็น ล้อของ6ล้อนะคะ คันที่เบนขับเนาะมันเบรกไม่ค่อยจะอยู่ก็เลยจะมาเช็คดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นว่า มันทำไมถึงเบรกไม่อยู่นะคะ อันนี้ก็มาชมกันเลยค่ะ อันนี้ก็เริ่มจากการแกะเอาลูกปืนออกมาก่อนนะคะ แกะเอาลูกปืนออกมาก่อน อันนี้กำลังช่าง กำลังทำอยู่นะคะ ปิดแล้วมั้ง
แบบไปปล่อย ไปไข่ไปปล่อย ลบ
นี้เราก็จะเอาล้อทั้งสองเส้นนะคะ มันคู่กันอยู่เราก็คือเราดึงถอดออกมาโดยเราใช้แผ่นเหล็กที่ทาจระบีไว้ด้านล่างนะคะ เพื่อที่จะได้แบบว่าลื่นออกมาได้ง่ายต่อการเอาออกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการเอาออกแบบนี้เลยค่ะ เอาออกนะคะก็จะใช้แรงเยอะ
โจ๊ก
หน่อยนะคะ
โจ๊ก
เพราะว่าล้อมันหนัก
ไขควงแฉกมา
กล้องมันมองไม่ค่อย
กินล็อกไขควงแฉก ไขควงตอกใช่ไหมไอ้เบน
ฮะ
ไขควงตอกเหรอ
ใครควงตอกอะพี่เอาไว้ไหน
ไขควง มันเป็นกล่องสีน้ำเงิน วางอยู่ข้างๆนั่นแหละ ตรงหน้าต่างนั่น ไม่ต้องไม่ได้แล้วได้ไม่ต้อง ตอกแล้วก็ได้ มันเป็น ไม่รู้ว่า
ตกลงน้ำมันเบรกหรือ
ไม่รู้ว่าน้ำมันเบรกหรือน้ำมันอะไรก็ไม่รู้เรื่องเลยนะ เป็นน้ำมันอะไรอยู่ตอนนี้ มันจะเป็นน้ำมันเบรก ข้างนี้
น้ำมันเบรก แต่ก็ต้องดูลูกซีลมันก่อนมันแตกไหม ก็ว่าแล้วมันก็วันนั้นเบรก ก็ไม่ได้ขับเร็วนะแค่45ประมาณนั้นเพราะว่ามันจะถึงลูกระนาดแล้วใช่ไหม แต่พอเบรกกดลงไปแล้วมัน ไม่อยู่ ก็ไม่ได้กดแรงนะ กดน้อย
สีน้ำ พลาสติก มันเป็นหัก
<laughs> มันไม่เห็นมันมืด มันมืดอ่ะ มันมองไม่เห็น
ทีหลังตัวนี้เราก็เพิ่งเปลี่ยนได้ไหม หมอนี่เพิ่ง ไปเอานั่นมาปะ
อะไร
กล่องไอ้ที่ว่า กรณีปาดอะอยู่ข้างในอะเทน็อตใส่
ภาพมันไม่ค่อยจะแจ่ม อันนี้คือ เบรกไม่ค่อยดี กำลังว่าจะแกะรื้อดูนะคะว่า เป็นที่ น้ำมันเบรกรั่วหรือว่าน้ำมันเฟืองท้ายซึมเข้าไปข้างในเนาะ ก็จะทำให้ รถเราเบรกไม่ค่อยจะอยู่นะคะ อันนี้ Benz เบรกไม่ค่อยจะอยู่แล้วมองดูมาหลายรอบแล้วว่า มันซึมก็เลยวันนี้ต้องทำละไม่ได้เพราะว่ามันเบรกไม่ค่อยอยู่เนาะเพื่อความปลอดภัยในการ ขับรถเนาะอันนี้ก็จะแกะฝักเบรกออกมาซะก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็น กระบอก นี่เราแกะฝักเบรกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปมาติดตามชม วิธีการล้างฝักเบรกนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ